同学们好，今天跟老师学习汉语。สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็พบกับเหล่าซื่อหญิงอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับลูกๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของหนังสือเรียนเรานะลูก เพื่อนภาษาจีนจงเหวินเผิงโหยนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์ เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายที่เราได้เรียนไปแล้วเนาะ และสำหรับใครที่มีหนังสืออยู่กับตัวเอง พวกเราสามารถทำแบบทดสอบ แบบฝึกหัดในหนังสือไปพร้อมๆกันกับเหล่าซื้อได้เลยนะคะสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้เอาหนังสือกลับไปด้วย หนูก็เรียนคำศัพท์ ตามวิดีโอนี้ก่อนได้นะคะ หัวข้อของเราก็คือ我的身体นะคะ我的身体แปลว่า ร่างกายของฉัน หัวข้อ เหมือนที่เราเรียนไปเมื่ออาทิตย์ก่อนๆแล้วนะคะ อ่ะอันนี้คือบทที่สี่เรื่องอวัยวะอยู่ในหนังสือนะคะ บทที่สี่ หน้าที่ หน้าที่ยี่สิบแปดนั่นเองนะคะ อยู่หน้าที่ยี่สิบแปดนะคะสำหรับใครที่มีหนังสือเปิดดูตามเหล่าซื้อได้เลยนะ คำศัพท์ มันจะแยกออกเป็นสอง ประเภทก็คือคำศัพท์ใบหน้าและคำศัพท์ที่อยู่ตามร่างกายของเรานะคะ ใบหน้าเราได้เรียนไปแล้ว แต่ว่าคำศัพท์ตามร่างกายเราก็พอเรียนไปแล้วบ้างเป็นบางคำนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านทบทวนก่อน ก่อนที่เราจะอ่านองค์ประกอบอ่ะเรามาดูมีตัวอักษรจีนที่เป็นสีดำๆลูกอ่ะเรียกว่าตัวอักษรจีนและมีพินอินสีแดงที่เป็นตัวภาษาอังกฤษ เราเรียกมันว่าพินอินนะคะ และคำแปลภาษาไทยนะคะ ทีนี้อ่านตามเหล่าซื้อไปทีละคำ大家准备好了吗เด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มคำแรกกันเลย คำแรกออกเสียงว่า เอ่อตัว เอ่อตัว แปลว่า หู ต่อมา牙齿牙齿แปลว่า ฟัน舌头舌头แปลว่า ลิ้น 头发头发แปลว่าผม 眼睛眼睛แปลว่าตา 鼻子鼻子แปลว่าจมูก 嘴巴嘴巴แปลว่าปาก บางคำเราอาจจะคุ้นเคยแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีบางคำที่เรายังไม่เคยเรียนนะลูก เราก็ฝึกพูดตามเหล่าซือไปเรื่อยๆ และอย่าลืมที่สำคัญ ตาต้องมองที่จอ หูต้องฟังไปด้วย สมาธิต้องมีนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูอวัยวะที่อยู่ตามร่างกาย มาดูเด็กผู้หญิงก่อนนะลูก ฝั่งเด็กผู้หญิงกรอบสีฟ้านะคะ คำแรก เหลียน เหลียน แปลว่าหน้าหรือใบหน้านั่นเองนะคะ บริเวณใบหน้าเราจะออกเสียงว่าเหลียน ต่อมา โถ โถ แปลว่าหัวหรือศีรษะนะคะ มาดูทางล่างนะคะ เจียว เจียว แปลว่าเท้า และสุดท้าย โฉ โฉ แปลว่ามือ อ่า ทีนี้เรามาดูฝั่งผู้ชายบ้างค่ะ มีอยู่คำศัพท์สองคำนะลูก คำแรกออกเสียงว่า เป้ย เป้ย ก็คือหลังนะลูก ก็คือแผ่นหลังด้านหลังตรงนี้นะคะ ทีนี้คำต่อมา เยา เยา แปลว่า เอวนะลูก เอว ส่วน ส่วนตรงนี้ ตรงหัวกางเกงของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ในบทที่สี่เรื่องอวัยวะนะลูก เชิญฉีนะคะ อ่า ทีนี้ให้ทุกคนเปิดไปหน้าที่ สามสิบสอง อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัด เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ เขามีพินอิน ตัวสีฟ้าและตัวอักษรจีนสีแดงๆมาให้เรา เขาบอกว่าให้เพื่อนๆช่วยกันติดสติกเกอร์และโยงเส้นจับคู่อวัยวะ ของเด็กคนนี้เขาชื่อว่าเลอเลอนะคะ ใครมีสติกเกอร์อยู่ด้านหลัง ที่เป็นรูปอวัยวะบนใบหน้า และมือและเท้าหนูเอามาติด ให้กับเลอเลอเลยนะลูก อันนี้เราซื้อก็เอาภาพใบหน้ามาให้เราดูเนาะ นี้เรามาดูคำศัพท์ไปทีละอันก่อน มาเริ่มจากคำนี้นะคะ อ่า ออกเสียงว่า เหียนจิ้ง เหียนจิ้ง แปลว่า ตา เก่งมาก อ่ะ คำต่อมา เอ่อตัว เอ่อตัว แปลว่า หู นะคะ คำต่อมา เจียว เจียว แปลว่า เท้า อ่า เหมือนที่เราเรียนไปเมื่อกี้เลยนะ และ จุ๋ยป้า จุ๋ยป้า แปลว่า ปาก โถฝา โถฝา แปลว่า ผม นะคะ ปีจือ ปีจือ แปลว่า จมูกนั่นเอง และสุดท้าย โฉ โฉ แปลว่า มือ นะคะ อ่ะ ให้ทุกคนเขียนภาษาไทย กำกับไว้ข้างๆคำศัพท์พินอิน และตัวอักษรจีนเหมือนเราซื้อเลยนะลูก เขียนเสร็จแล้วหนูติดสติกเกอร์เสร็จปุ๊บ หนูโยงเส้น อ่ะ โยงเส้นไปหาเพื่อนของเขาเลย ไปหาคำศัพท์ โยงเส้น เช่น อ่ะ ตา ใช่ไหมคะ เราก็โยงมาจากพินอิน เขียนจริง หนูก็โยงมาใส่ตา แบบนี้นะคะ และต่อมา เออตัว แปลว่า หู เราก็โยงไปใส่หู เจียว แปลว่า เท้า เราก็โยงไปใส่เท้า ชื่อแบบนี้นะคะ โฉ แปลว่า มือ อ่า หนูก็โยงไปใส่มือของเขา ของเลอเลอ ปีจือ ปีจือ แปลว่า จมูก เราก็โยงไปหาจมูกของเลอเลอเลย อ่า โถฝา แปลว่า ผม อ่า ผมอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันเลย อ่า ถ้าโถหนึ่งพยางค์จะเป็น หัวนะลูกหรือว่าศีรษะ ถ้าโถฝาก็จะเป็นเส้นผมนะคะ และสุดท้าย จุ๋ยปะ จุ๋ยปะ แปลว่า ปาก อ่า เราก็สามารถโยงไปหาปาก หนูสามารถทำเป็นเส้นโค้งได้แบบนี้ อ่า แบบนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการทำ ใครมีหนังสือทำแบบเราซื้อ ทำตามเราซื้อได้เลยนะ อ่า ทีนี้ต่อมาด้านล่างจะมีหมีน้อย หมีน้อย เขาบอกว่าให้ระบายสีตัวอักษรจีน ก็คือตัวสีเขียวๆด้านข้างนะลูก และวาดภาพอวัยวะที่หายไปให้สม ตัวอักษรเนี้ยคือชื่ออวัยวะของหมีที่หายไป หนูคิดว่าส่วนไหนของหมีที่หายไปเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ หมีเขาจะมีหูใช่ไหม อ่า หูของเขาหายไป ทีนี้ให้หนูวาดรูปหูให้หมีน้อยตัวนี้ เช่น อ่า เราซื้อวาดให้เขาแล้วเรียบร้อยสวยงาม ทีนี้เรามาดู ระบายสีตัวอักษรจีนตรงนี้เป็นสีเขียวนะคะ และเขียนคำศัพท์ให้เขา คำนี้ก็คือคำว่า เอ๋อ เอ๋อ ที่ย่อมาจากคำว่า เอ๋อตัว เอ๋อตัว แปลว่าหูนั่นเอง นี่คือคำใบ้ที่เขาให้เรามานะคะ อ่า สามารถทำตามเหล่าซื้อได้เลย อ่า ทีนี้หน้าถัดมาหน้าที่สามสิบสามนะคะ เขาให้เราจับคู่อวัยวะให้ถูกต้อง มีเด็กอยู่สี่คน มาดูคนแรกเขาชี้อะไร อ่ะ คนที่หนึ่งเขาชี้ไปที่หู คนที่สองเขาชี้ไปที่จมูกของตัวเอง คนที่สามชี้ไปที่ดวงตา คนที่สี่ชี้ไปที่ปากนะคะ ทีนี้เรามีคำศัพท์ คำศัพท์อยู่สี่คำ เขาให้เราโยงเส้นคำศัพท์เนี่ยลูก ไปให้ถูกกับภาพเด็กแต่ละคนที่เขาชี้ที่อวัยวะนะคะ มาดูคำแรกนะลูก คำแรกออกเสียงว่า เออตัว เออตัว แปลว่าอะไรเอ่ย อ่า เออตัวแปลว่าหู เก่งมากไหน คนที่เท่าไหร่ที่เขาชี้หูตัวเองลูก เจอไหม เจอไหม อ่า เฉลยก็คือคนที่หนึ่งนะคะ เก่งมาก อ่ะ เราก็โยงเส้นไปหาคนแรกเลย ต่อมา คำที่สอง จุ๋ยปะ จุ๋ยปะ แปลว่า ปาก อ่า ปากภาษาจีน ไหนใครชี้ปากลูก จุ๋ยป้า จุ๋ยป้า ใครเอ่ย คนที่สี่ เก่งมาก เห็นไหม อาหมวย ผมจุก อ่า เขาชี้ที่ปากของเขา อ่า ทีนี้มาดูคำศัพท์ ต่อมาคำที่สาม ออกเสียงว่า ปีเจอ ปีเจอ ปีเจอแปลว่า จมูกถูกต้องค่ะ ไหนใครเหลือสองคนละใครที่เขาชี้ที่จมูกตัวเอง เราก็โยงเส้นไปเลยลูก อ่า คนที่สองเก่งมาก เรารู้แล้วว่าคนสุดท้ายต้องเป็นคำนี้แน่นอนเลย แต่ว่าเขาออกเสียงภาษาจีนว่ายังไงลูก อ่า ออกเสียงตามเหล่าซือลูก เหียนจิ้ง เหียนจิ้ง เก่งมากค่ะ เหียนจิงก็คือ เขาชี้ที่ไหนเอ่ย ดวงตา ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเหียนจิงแปลว่า ตา นะคะ อ่า เราก็โยงเส้นปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ อ่า ต่อมา แบบฝึกหัดต่อมา อ่ะ จะยากหน่อยลูก เพราะว่าเขาบอกให้เราเติมชื่ออวัยวะ เป็นตัวอักษรจีนและพินอิน อ่ะ จะยากตรงที่ตัวอักษรจีนและเขาให้เราเขียนอักษรจีน และพินอินที่เป็นตัวภาษาอังกฤษนะลูก เขาเรียกว่าพินอิน ค่ะ อ่ะ ทีนี้เขามีรูปเครื่องประดับมาให้เราดูอยู่ ภาพที่หนึ่งคือถุงมือ ภาพที่สองที่คาดผม ภาพที่สามแว่นตา ภาพที่สี่ต่างหู เขาบอกเครื่องประดับพวกนี้ควรนำไปใส่ที่อวัยวะส่วนใด อ่า มาดูถุงมือก่อนลูก ถุงมือแน่นอนเลยเขาบอกว่าถุงมือ เพราะฉะนั้นจะใส่ที่เท้าได้ไหม ไม่ได้ อ่า เราต้องใส่ที่มือ ทีนี้ มือภาษาจีนพูดว่ายังไง หนึ่งพยางค์เท่านั้น ออกเสียงว่า อ่า มาดูค่ะ ออกเสียงว่า โฉ โฉ นะคะ อันนี้คือตัวอักษรจีนนะลูกตัวแรก และตามด้วยพินอิน หนูสามารถเขียนตามเหล่าซื้อได้เลยนะคะ อ่า มือภาษาจีนออกเสียงว่า โฉ นะคะ ทีนี้มาดูที่คาดผมค่ะ แน่นอนเลยที่คาดผม เขาบอกแล้วว่าที่คาดผม ไม่ใช่ที่คาดมือ เพราะฉะนั้นต้องใส่ไว้ที่ อ่า ใส่ไว้ที่ผมเก่งมากลูก ผมภาษาจีนพูดว่า โถฝา โถฝา อ่า เราก็เขียนตัวอักษรจีนและพินอินเข้าไปนะคะ มาดูแว่นตา โอ้ แว่นตา เอาใส่ไว้ที่ไหน แว่นตา แน่นอนต้องใส่ไว้ที่ดวงตา อ่า ภาษาจีนออกเสียงว่า เหยียนจิง เหยียนจิง นะคะ เก่งมากลูก ภาพสุดท้ายและ ต่างหู ต่างหูเอาใส่ไว้ที่ หู ถูกต้อง หูภาษาจีนออกเสียงว่า เอ๋อตัว เอ๋อตัว นะคะอ่ะเด็กๆทุกคน ลูกๆทุกคนนะคะ สามารถเขียนตามเหล่าซือไปเลยลูก เขียนตัวอักษรจีนและพินอินตามเหล่าซือลงในหนังสือของตัวเองได้เลยนะคะ สำหรับคนที่มีหนังสือเนาะ ใครที่ยังไม่มีหนูก็เรียนคำศัพท์ ฟังคลิปบ่อยๆ พยายามทบทวนและจำคำศัพท์ให้ได้นะคะ อ่า สุดท้ายนี้ อ่า สุดท้ายนี้เหล่าซือก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนออนไลน์นะลูกสู้ๆนะ เหล่าซือเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย คนไหนฟังไม่ทัน สามารถย้อนดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้นใหม่ได้เลยนะลูก เพราะว่าคลิปวิดีโอเราสามารถเปิดเวลาไหนช่วงไหนก็ได้นะคะ ช่วงไหนที่หนูว่างๆ หนูก็มาเปิดดูคลิปวิชาภาษาจีนได้นะคะ แล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดตามได้ สำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคน และฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้เราซื้อก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ 同学们再见 สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน